สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุลีพร มั่นการ ชื่อเล่นครูอิ่มค่ะ ประจำห้องเรียนแรกรับปรับพฤติกรรม1ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมานำเสนอวิธีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนชุดผลไม้แสนอร่อยค่ะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับสื่อการสอนชุดนี้นะคะ เราจะจัดทำด้วยกันเป็น2ส่วนก็คือ เป็นส่วนของวงกลมนะคะ และส่วนของไม้หนีบนะคะ ที่จะนำมาหนีบนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี กระดาษค่ะ ดินสอค่ะ สีนะคะ กรรไกร แผ่นเคลือบร้อน ไม้หนีบ ปืนกาวค่ะ ค่ะ เราจะมานำเสนอวิธีการทำวงกลมก่อนนะคะ วงกลมลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะมา แบ่งกระดาษนะคะ เป็น8ส่วนแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะวาดรูปนะคะ เราก็จะวาดรูปนะคะ ในส่วนของสิ่งที่เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ วาดนะคะ จนครบทั้ง8รูปภาพนะคะ จะได้มาลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อวาดภาพระบายสีเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราอาจจะใช้แผ่นเคลือบร้อนนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงคงทนนะคะ ของการใช้งานสื่อนะคะ ค่ะ เราก็จะได้รูปภาพวงกลมสำหรับที่จะใช้ไม้หนีบแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมา จัดทำ ไม้หนีบนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะวาดรูปนะคะ ให้เหมือนกับวงกลมนะคะ ผลไม้ในวงกลมที่เราวาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรด เชอร์รี่ แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ แตงโมแบบนี้นะคะ วาดให้เหมือนนะคะ แล้วก็จนครบทั้ง8รูปภาพนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้รูปภาพแบบนี้แล้วนะคะ ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าผู้ปกครองสะดวกเคลือบร้อนนะคะ ก็สามารถเคลือบร้อนได้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงคงทนของการใช้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ นำกาวนะคะ กาวร้อนค่ะมาติดนะคะ ค่ะ เมื่อติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้งานที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สื่อของเรานะคะก็จะมีออกมาลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็จะจับคู่นะคะ เช่นเชอรี่แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับสื่อการเรียนการสอนในชุดนี้นะคะ ก็จะส่งเสริมทักษะวิชาการนะคะ ในการจดจำชื่อผลไม้ของเด็กๆนะคะ หวังว่าผู้ปกครองนะคะ จะนำสื่อการเรียนการสอนชุดนี้นะคะ ไปปรับใช้กับเด็กๆนะคะ พาเด็กๆทำนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ